วันนี้นะคะจะมาพูดถึงวิธีปลดหนี้วิธีที่หนึ่งนะคะ การปลดหนี้นะคะ วันนี้จะพูดถึงการรวบรวมหนี้นะคะ เรามีหนี้อะไรอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตหรือว่า ผ่อนรถยนต์อยู่ หรือจะผ่อนมอเตอร์ไซค์อยู่ หรือจะผ่อนบ้านอยู่นะคะ ให้เรานะคะรวบรวมหนี้ทั้งหมดที่มีอยู่นะคะ ก็มา list รายการออกมานะคะ แล้วก็ แยกประเภทนะคะว่าเป็นประเภทไหน สมมุติว่าเป็นประเภทที่ผ่อนรถหรือผ่อนบ้านอยู่ เป็นหนี้ที่เราสามารถจะจัดการได้นะคะ ก็แยกออกมา ส่วนหนี้บัตรเครดิต ให้เราปิด หนี้ที่มีดอกเบี้ยเยอะก่อนนะคะ และให้ปิดเป็นทีละ รายการไป เป็นรายการไปนะคะ ไม่ใช่ว่าใช้หนี้ทั้งหมด ปิดทีละรายการนะคะ สมมติบัตรเครดิตนะคะ บัตรนี้เราก็ปิดไปทีละบัตรทีละบัตรนะคะ และ ยอดวงเงินน้อยก่อนนะคะ เรามาดูที่ว่าวงเงินน้อยมีอะไรบ้าง อาจจะเป็นหนี้ อ่า ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์ของเรา เราก็ปิดตัวนั้นก่อนค่ะ พอปิดเสร็จนะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่า เรามีกำลังใจนะคะ ที่จะ ปิดหนี้ก้อนต่อไป เพราะว่าถ้าเราปิดหนี้บัตร หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราสามารถปิดได้ก้อนหนึ่งนะคะ เราก็จะมีกำลังใจปิดหนี้บัตรต่อไป ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ย มีความภาคภูมิใจนะคะว่าฉันสามารถจะปิด หนี้ก้อนนี้ได้นี่ ถ้าเป็นก้อนต่อไปฉันก็ต้องปิดได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นให้เราปิดทีละบัตรไปนะคะ แล้วก็ มันจะทำให้เรามีกำลังใจที่จะปิดหนี้ก้อนต่อไปค่ะ ปิดหนี้ก้อนที่มีจำนวนน้อยก่อน เป็น step step ไปแบบนี้นะคะ